ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้ยินเสียงคนคนนี้ ชีวิตใหม่ของคุณจะเริ่มขึ้น คุณจะสามารถเลือกโชคชะตาของคุณได้เองกำหนดโชคชะตาได้เอง นั่นคือเสียงใครคะ เสียงในสมองของคุณค่ะ เวลาที่คุณเจอคนอื่นมากระทบ เอาเรื่องไม่ค่อยดีมาเล่าให้ฟังนะคะ มาเล่าเรื่องในคนในครอบครัวของเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีเสมอค่ะทุกคน ทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีปัญญาที่อยู่ในนั้น ขอเพียงแค่ว่าตัวคุณเองนะคะ จะเปลี่ยนโชคชะตาชีวิต อย่าโทษตัวเองไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ต่อให้มีคนอื่นมาบอกให้เราทุกข์มากมาย แต่เสียงนี้ดังอย่างชัดเจน คุณจะไม่หวั่นไหวนะคะ คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและผาสุก และที่สำคัญครูเปรมจะบอกให้อย่างหนึ่งว่า คนที่มีตัวเลขเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของเลขของความกังวล อย่างเช่น 12 00 03 02 เนี้ยเลขไม่ดีค่ะ มันจะเหนี่ยวนำทำให้คุณตกโฟลว์ได้ง่าย มันจะนำทางทำให้คุณเป็นตัวตนตรงนั้นหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น คุณจะไม่ฟังเสียงหัวใจแทบไม่ได้ยินได้